สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล ถ้าถามผมว่าแมลงศัตรูพืชตัวไหนที่อันตรายที่สุด ผมยกให้เบอร์หนึ่ง คือเพลี้ยกระโดดครับ ไม่มีแมลงชนิดไหนที่เป็นศัตรูพืช จะอันตรายไปกว่าเพลี้ยกระโดดได้แล้วนะครับ ลักษณะของเพลี้ยกระโดด ในรูปภาพครับด้านหน้าจอนี้เลย ผมจะบอกแบบนี้ โดยปกติแล้วนะครับ ข้าวเนี่ยเวลาเมล็ดเต่งออกรวง เราจะได้เกี่ยวอีกภายใน 3-4 วันข้างหน้านะครับ ทุกอย่างคือแบบว่าสวยหรูเลย แล้วถ้ามีเพลี้ยกระโดดระบาดนะครับ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะว่าข้าวเราเนี่ย หากต้นไหนนะครับ แม้เมล็ดเนี่ยมันจะเต่งแล้วก็ตาม ถ้าต้นนั้นถูกเพลี้ยกระโดดระบาดกัดกินนะครับ เพลี้ยกระโดดพวกนี้ มันจะเข้าไปดูดน้ำเลี้ยงของต้นข้าวนะครับ เขาจะ ดูดจนกว่าต้นข้าวเราเนี่ยจะแห้งเป็นฟางเลย พอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ เมล็ดข้าวเราเนี่ยแม้จะไม่ถูกทำลาย แต่น้ำหนักเนี่ยมันจะหายไปประมาณ 20% นะครับ ก็คือ 1 ตันเนี่ยจะหายไป 200 กิโล ทำไมผมรู้ได้ไงว่าหายไป 200 กิโล เพราะว่าข้าวนะครับที่โดนเพลี้ยกระโดดลงตอนที่กำลังสุกเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับข้าวที่เราเอาไปตากแห้ง ลองคำนวณดูครับ เวลาเราทำข้าวปลูกเนี่ยเราเอาข้าวปลูกข้าวสดๆ1ตันเนี่ยไปตากให้แห้งเลย แล้วเก็บใส่กระสอบกลับมาชั่งอีกทีหนึ่งน้ำหนักจะเหลือแค่800กิโลกรัมจะหาย ไป200กิโลกรัมตอน1ตันเลยนะครับนี่แหละข้อมูลสำคัญนะครับ อันนี้ขนาดมันลงช่วงที่ข้าว เต่งนะแต่ถ้าเพลี้ยกระโดดไปลงช่วงข้าวท้องข้าวเล็ก จบครับ ทุกอย่าง อาจจะไม่ได้ผลผลิตเลยก็เป็นได้แต่พี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ต้องเป็นกังวลไป ท่านฟังคลิปนี้แล้ว ผมจะบอกวิธีการ กำจัดลองเอาวิธีของร่มโพไปดูนะครับได้ผลอย่างแน่นอนผมก็กล้าพูดอีกเรื่องหนึ่ง กรณีเพลี้ยกระโดดนะครับเป็นแมลงศัตรูพืชทั้งอันตรายและกำจัดยากที่สุดถ้ากำจัดไม่ถูกวิธีเนี่ยเราอาจจะเสียต้นทุนนะครับทดลองยาไปเรื่อยๆลองดูสิ่งที่ร่มโพแนะนำนะครับสั้นๆนะครับหน้าเดียว มีอยู่แค่ 2 กรณีทำคู่กันเลยนะครับ ต่อให้ระบาดหนักขนาดอีก ถ้าพี่น้องเกษตรกรเอา 2 วิธีเนี่ยไปทำเราจะปลอดภัยจากเพลี้ยกระโดดอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือการหยดยาและการพ่นยา การหยดยาและการพ่นยาเนี่ย มันจะมีนะครับ ยาตัวเดียวเท่านั้นที่ใช้พ่นนะครับจำไว้เลยนะ ยาตัวเดียวที่ร่มโพการันตีว่าใช้แล้วได้ผล 100% แต่วงเล็บนะครับ ยาตัวนี้ ใช้ในกรณีที่มีการระบาดของเพลี้ยกระโดด ก็คือเพลนัมนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ป้องกันนะ เพราะยามันแพงตัวนี้ราคาสูงมากนะครับ1ซองก็อยู่ประมาณ630 บาท ใช้ได้ 5 ไร่นะครับ ตัวนี้จะ ค่อนข้างที่จะต้นทุนสูงสักนิดหนึ่งถ้าไม่มีการระบาดเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้นะครับ อันนี้ผมแนะนำกรณีที่มีเพลี้ยกระโดดระบาด และผมขอย้ำนะครับว่า ยาเพลนัมตัวนี้ให้ใช้เป็นชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวมีรูปซองให้ดูนะครับ ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่าซองเพลนัมมันเป็นยังไง ให้ใช้เป็นชื่อนี้เท่านั้นนะ ผมไม่แนะนำเรื่องสามัญนะครับ สามัญเหมือนกันแต่คุณภาพมันไม่เหมือนกันจำผมไว้ให้ดีนะครับ พอเราพ่นยาเพลนัมไปแล้วเนี่ยอย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่ายาเพลนัมมันคือยาดูดซึม ซึ่งยาดูดซึมเนี่ยกว่าแมลงนะครับจะเริ่มเห็นผลว่ามันตายหรือหนีไปเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์ แต่ไม่ต้องตกใจครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพ่นเลยนะจำผมไว้นะ ถ้าสมมุติว่าเพลี้ยกระโดดระบาด พี่น้องเกษตรกรเอาเพนัมไปพ่นวันนี้เลย พรุ่งนี้ เพลี้ยมันก็อาจจะยังอยู่ แต่มันไม่กินแล้วครับ มันจะเหมือนอาการเป็นอัมพาต แล้วยิ่งนานวันไป 2 วัน 3 วัน 4 วัน เพลี้ยกระโดดเหล่านี้ก็จะเริ่มหายไปจากแปลงนาเรานะครับ จนไม่มีสักตัวเดียว มันเป็นแบบนี้นะครับ กระบวนการทำนา ทำงานของยา ถ้าบางคนใจร้อนพ่นวันนี้พรุ่งนี้ไปดูเพลี้ยยังอยู่โอ้ยไปหาตัวนั้นพ่นซ้ำอีกหรือพ่นเพลี้ยนำซ้ำอีกใจเย็นๆครับ เชื่อผมผมลองมาใช้มาแล้วนะครับ มันการทำงานมันเป็นเช่นนี้ เช่นเดียวกับทาคุมิอ่ะที่เป็นยาหนอนอ่ะถ้ามีหนอนใบขาวระบาด เราพ่นทาคุมิไปปั๊บนะครับ ทาคุมินะครับ มันทำให้หนอนเนี่ยเริ่มเป็นอัมพาตแล้วก็เริ่มสลายหายไปนะครับ มันไม่ใช่ยาน็อกแบบเฉียบพลันนะ สำหรับยาทาคุมิหรือเพนัมนะครับ เพนัมก็เช่นเดียวกัน การทำงานเหมือนกัน สองนะครับ วิธีที่ต้องใช้คู่กันเลยคือการหยดยา การหยดยาเนี่ยสำคัญมากนะครับ วิธีหยดยาไม่ยากเราเตรียมทั้งหมด 3 ส่วนผสมเข้าไป ประกอบไปด้วย 1 นะครับ น้ำมันดีเซล 2 ลิตร ผสมกับน้ำมันเครื่องเก่าๆหรือว่าน้ำมันขี้โล้เนี่ย 2 ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่ยาน็อกนะครับ เป็นยาน็อกตัวไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาบาก็ได้ นะครับ หรือว่ายาน็อกที่เรามีใช้ได้หมดนะครับ 1 ลิตร หมักนะครับทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ ต้องหมักทิ้งไว้ 1 คืนนะ ผสมให้เข้ากันปิดฝาให้แน่นเลย หมักทิ้งไว้ 1 คืนและตอนเช้าเอาไปหยด เรียบร้อยครับ ไม่เหลือเชื่อผม การทำงานของยาหยดเนี่ย มันจะใช้ตัวนำคือน้ำมันดีเซลนะครับ ที่ระเหยขึ้นอากาศ พอเพลี้ยเกาะต้นข้าวเนี่ยอาจจะรู้สึกเมา หรือนะครับอาจจะโดนกดดันจากเพนัมที่เราพ่นลงไป มันก็จะร่วงลงมาสู่ผิวน้ำนะครับ แล้วผิวน้ำเนี่ย มีน้ำมันเครื่องเก่าๆนะครับ ที่ไม่มีทางระเหย มันลอยควบคุมอยู่บนผิวน้ำนะครับ แล้วเคลือบด้วยยาน็อก พอแมลงพวกนี้มันตกลงใส่น้ำมันเครื่องตัวเนี้ย ไม่เหลือครับ ไม่รอดอย่างแน่นอน นี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดเพลี้ยกระโดดนะครับทำไม ผมถึงไม่บอกไปเลยอย่างนี้ที่ผมอธิบายเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านนึกภาพตามนะครับ และเข้าใจก็ดูตัวอย่างนะครับเนี่ยผมเขียนให้หมดแล้วท่านก็จดตามนี้ไปเลยนะครับ ผมรับประกันเลยว่าวิธีของผมเนี่ย ไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอนนะครับ ใช้ได้ 100% ยังไงฤดูกาลหน้าเนี่ยช่วงต้องใช้คำว่าช่วงปลายหนาวนะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะต้องโดนการระบาดของเพลี้ยกระโดดนะครับ หลายพื้นที่เลย เตรียมรับมือไว้นะครับ หากระดาษหาอะไรจดไว้เลย แปะไว้เลยนะครับผมเพื่อเวลาเจอยามฉุกเฉิน เราจะได้เอาไปใช้นะครับ นี่นะครับรอยแถก เพลี้ยกระโดดของผม อันนี้คือผมแถกเองเลยนะ จะทำเป็นท่อ PVC นะครับ แล้วก็เดินแถกเดินหยด ทั้งแถกทั้งหยดลงไปแบบนี้เลยที่ผมทำมานะครับผมนี่ครับก็ใส่ ชุดแต่งกายให้ดีนะครับสวม เขาเรียกว่ารองเท้าบูทนะครับผมให้ดีเลยไม่ให้ยาเกาะขานะครับผม นี่คือรูปซองนะครับ ที่ผมบอกข้างต้นคือเพรนัมนะครับ ต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยผมมีพี่น้องเกษตรกรโทรมานะครับ ผมงงเลย มันมีเพนัมด้วยนะ มีเป็นสระแอด้วยนะ ก็คือมันทำให้สับสนนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เขียนแบบนี้เลย เพลนัมลองดูครับ ไม่ผิดหวังผมใช้ตลอดเลย หากมีเพลี้ยกระโดดระบาดนะครับ ผมบอกเลยผมไม่กลัวเพลี้ยกระโดด เพราะว่าผมมียาดี มีวิธีการจัดการดี ถ้าพี่น้องเกษตรกรเจอปัญหาเกี่ยวกับการทำนาลองโทรมาปรึกษาผมนะครับเผื่อผมจะ ให้คำปรึกษาได้เนาะไม่มากก็น้อยนะครับ ที่เบอร์ 0932248173 นะครับ เป็นอื่นใดไปไม่ได้นะ ทางช่องร่มโพธิ์นะครับ ผมบอกได้เต็มปากเลยว่าผม สนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรลองหมักฟางดู หมักฟางดูครับ การหมักฟางเนี่ยเป็นทางเลือก ที่ดีมากๆเลย สำหรับ ชาวนานะครับ เพราะว่าในฟางเนี่ยมันมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อต้นข้าว สูงมากนะครับ โดยเฉพาะธาตุฟอสฟอรัส ธาตุฟอสฟอรัสมันช่วยเรื่องอะไรนะครับ ช่วยทำให้ข้าวต้นใหญ่รวงใหญ่นั่นเอง ดังนั้นนะครับ การที่เราหมักฟางเนี่ยเราได้ปุ๋ยแบบฟรีๆเลยนะ แต่อาจจะต้องกระบวนการหมักฟางเราอาจจะต้องเติมจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้ผมก็มีแบ่งให้ ใช้ได้ 5 ไร่นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่หมักนานกว่า ตอนนี้น่าจะเข้าเดือนที่ 4 แล้วนะครับ 4 เดือนเต็มๆเลยที่ผม หมักไว้นะครับ ผมมีไม่เยอะแล้วครับผมมีไม่เยอะแล้วเนาะเพราะว่าคนสนใจก็ไม่เยอะเช่นกันเนี่ยผมลงแทบทุกคลิปเลยนะ ผมสนับสนุนเรื่องการหมักฟาง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกท่านฟังแล้วจะยอมรับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเชื่อ โดยเฉพาะคนแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะพูดเสมอเลยว่าการเผาฟางนะครับ เผาข้าวดีด เผาวัชพืช เผาโรคเผาแมลง แต่ในความเป็นจริงแล้วคือรอบต่อไป เราก็ต้องใช้ ยาแมลง ยาเชื้อรา และก็มีข้าวดีดอยู่เหมือนเดิม แสดงว่า ความเชื่อแบบนี้มันไม่ถูกต้องเนาะลองดูครับผมลองดูถ้าใครอยากจะได้ผลผลิตเกินไร่เกินนาต้องเริ่มจาก ดินในแปลงนาเราก่อนถ้าดินดีนะครับ มันก็จะช่วยประหยัดทั้งเรื่องปุ๋ย เรื่องอย่างอื่นต่างๆเลยนะครับ ผมแบ่งอยู่ที่ขวดละ 100 นะครับ ใช้ได้ 5 ไร่ส่งฟรีนะครับ ย้ำนะครับ 100เนี่ยผมส่งให้ฟรีนะ ผมไม่เอาค่าส่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยขวดนึงเนี่ยลองไปดูได้เลยนะครับ ขวดนึงเนี่ยหนัก1กิโลครึ่งค่าส่งปลายทางเนี่ยจะอยู่ประมาณ 65 บาท หักค่าลังนะครับ หักค่าแพ็คค่าพัน ค่าซีลค่าอะไรเนี่ย ขวดหนึ่งเนี่ยผมก็จะเหลืออยู่ประมาณ 20 บาท แต่ผมเนี่ยเต็มใจที่จะแบ่งปันนะครับ ให้สำหรับ FC โดยเฉพาะเลย ที่อื่นไม่มีครับ ไม่ว่าท่านไปค้นหาที่ไหน น้ำหมักของร่มโพไม่มีแน่นอนมีที่นี่ที่เดียวนะครับผมแล้วหลังๆเนี่ยผมมาทำท้ายคลิปแล้วนะครับผมอยากให้คนที่ฟังถึงท้ายคลิปแล้วสนใจจริงๆนะครับ ลองดูแล้วรุ่นหน้ามันจะเห็นผลเลย ไม่ต้องไปรอนะครับ ไม่ต้องไปรอเป็นปี ใช้ครั้งนี้ รุ่นต่อไป ดูผลผลิตดูนะครับว่าจะได้มากกว่าที่เคยทำมาจริงหรือไม่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ